สวัสดีครับท่านผู้ชม วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนสิบปีมะเสงนะครับ เดือนทางจันทรคติเนี่ยก็เข้าสู่เดือนใหม่ก็คือเดือนสิบ สองค่ำนี่ก็คือเปรียบเสมือนวันที่สองนั่นนะครับ สำหรับเดือนทางสุริยคติหรือเดือนมาตรฐานสากลนั้นขณะนี้ ก็เข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เดินทางรับจิตนิมนต์ที่เทศบาลโคกน้ำเกลี้ยง อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงตาก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้า บรรยากาศท้องฟ้าโพลเพล ซึ่งการตื่นตอนเช้าๆสร้างความสดชื่นสดใสให้กับสิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ใครที่ยังมัวนอนตื่นสายอยู่ก็ ปรับพฤติกรรมการตื่นนอนเสียใหม่ ตื่นนอนช่วงเช้าๆ จะได้ทำมาหากินได้ทันคนอื่นเขานะครับ หลวงตาบุญชื่นเอง จิตของสงฆ์นะครับ บิณฑบาตตอนเช้า หลวงตาบุญชื่นจำพรรษาที่ป่าช้าบ้านคำศรี ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ พรรษานี้เป็นพรรษาที่สิบหกของหลวงตา ก็จำพรรษาอยู่ที่ป่าช้า แต่ในช่วงเช้าก็จะบิณฑบาต ถ้ามีกิจนิมนต์ ญาติโยมนิมนต์หลวงตาก็จะเดินทางไปในพื้นที่ใกล้ๆ บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าเสร็จก็จะเดินทางกลับ มาสวดมนต์ทำวัดเย็น ที่ป่าช้าบ้านคำศรี การทำวัดเย็นนั้นหลวงตาก็จะสวด
แหล่งน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
ก็กำลังข้ามเข้า
แล้วก็มีการ จัดตั้งโรงทานสำหรับญาติโยมที่มาร่วมสวดมนต์
ผ่านยาว
รับประทานอาหาร
ประมาณ
หรือนำกลับไปรับประทานที่บ้าน บรรยากาศคึกคักนะครับ
สามกิโล
ท่านก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้ โรงทานนี่ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
กลางนะครับ
คึกคักกว่าแต่ก่อน
เขตแดนอำเภอหนองศรีก็จะเข้า
ปีนี้พรรษาที่สิบหกของหลวงตา หลังจากออกพรรษาหลวงตาก็จะเดินธุดงค์นะครับ เดินไปในพื้นที่ต่างๆ ให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมทำบุญ ได้ร่วมตักบาตรกันนะครับ จะเดินทางเส้นทางไหนนั้นก็ต้องคอยติดตาม รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินได้นำบรรยากาศ ที่ เทศบาลตำบลโคกน้ำเกลี้ยงเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่สมพักอนุสรณ์ ที่ ให้นำข้อมูล มาเผยแผ่เพื่อเป็นพุทธศึกษา ต่อ พุทธศาสนิกชน สืบไป ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ ส่วนกุญแจรถยุคขันที่เฮาสิเตรียมไว้ทัตู้บาทหลวงตาเนี่ยเอาเอาออกเด้อครับกุญแจเอาออกจากขันซะก่อน จังตู้บาทหลวงตานะครับ ถวายบาทถวายหลวงตาแล้วหลวงตาครับก็เป็นหลวงตาหลวงตาว่า
เดี๋ยวผมทายว่าท่าน
ซองซองเดี๋ยวใส่นะครับซอง ซองเป็นใบภาวนาเก็บไว้ในตัวไว้ก่อนนะครับแต่เป็นซองก็เก็บไว้ก่อน
อ่า สำหรับ เงินนะครับ สา
สาธุ
ธุ สำหรับผู้ที่เดินทางมาทีหลังนะครับรีบเลยนะครับผมรีบเลยนะครับ ยืนครับไม่ต้องนั่งนะ
ไหว้พระรับศีลหลังจาก ท่านหลวงตา ได้ประจำที่อาสนะสงฆ์แล้ว ไม่มีเสือก็นั่งเลยนะครับ ไม่มีเสือก็นั่งเป็นแถวเลยนะครับเข้าเป็นแถวเลย นะครับเข้าเป็นแถวเลยนะครับเลื่อนเอาเลื่อนลงมาด้วย นะครับเลื่อนเอาเป็นแถวเลยนะครับ อันนี้ก็ให้นั่งก่อนนะถ้าเข้ามาก็ให้นั่งก่อน นั่งก่อน นะครับนั่งก่อนนะครับ และ หลังจากนี้เราก็ไปเขียนใบภาวนาให้ทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ด้านหน้า สำหรับใบภาวนานั้น บางคนถือกลับบ้านเลย นะครับไม่มาถวายท่าน นะครับเพราะฉะนั้นใบภาวนาใบนี้ ของจังหวัดนครพนม
พอแล้วเป็นที่หน้าอาหารเนาะ
ตามวัตถุประสงค์ของหลวงตาแล้ว ท่านจะไม่หักจากเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ของเรานำฝากที่ธนาคารของ
นะครับ
น้อมลงธรรมดานะครับน้อมลงเพื่อเราเคารพ
เดินออกมาเลย
เอ่อ ไม่ เอ่อบ่ต้องนั่งนะครับผมบ่ต้องนั่งโค้งหัวลงนิดเดียวแล้วก็เดินผ่านเลยครับผมบอกให้โค้งหัวลงนิดเดียวแล้วก็เดินผ่านเลยนะครับ
ก็เป็นต่อเป็นแถวยาวครับเพื่อ
มันถึงจะได้เร็วนะครับ
ถวายภาวนาใบภาวนาให้กับหลวงตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลวงตาฉันภัตตาหารเสร็จ
มาเลยพี่น้องครับ
แล้วนะครับถือว่าเป็นรอบที่สองนะครับที่ท่านที่มาไม่ทันรอบเช้านะครับ
ส่วน พระเบาครับอยู่ทั้งด้านนอกนะครับทั้งนอก ขวางทางผู้เดินมานะครับ ส่วนหลวงตากับตอนหลวงตาสิกาหลวงตาก็จะให้พรพี่น้องตาขึ้นรถเด้อพี่น้องหลวงตาก็สิให้พรอีกครั้งหนึ่งโดยการค้อหัวนะครับ ส่วนของพระท่านถวายหลวงตาก็สิอาจารย์ศิลาเด้อพี่น้องญาติโยมในส่วนที่ของดี เพื่ออยากพี่น้องอยากเอาของอยากเอาถ้วยชามอยากเอาของเขากลับเมื่อ ก็ให้เจ้าหน้าที่ของเขาเอาเอามาถวายหลวงตาได้ตอนนี้
ตอนนี้ก็กำลังจะถวาย
ของของของที่
ใบปรวนา
พระท่านถวายเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้ของเขาอยากได้
นะครับสำหรับ ผู้ที
ภาชนะอยากได้ชามกลับบ้าน
่ ไม่ทัน
เอามาถวายหลวงตาก่อนจะเอาออกไป
นะครับตอนนี้หลวงตาก็ ฉันภัตตาหารเสร็จก็รับนะครับจากญาติโยม นะครับ
มานั่งรับพรก่อนเด้ออย่าเพิ่งเมื่ออย่าเพิ่งเมื่อ เดี๋ยวส่งน้องตาก่อนส่งน้องตาขึ้นรถก่อนค่อยจะเรียบร้อย ภารกิจต่างๆนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับมานั่งก่อนมานั่ง
เงินมาได้ครับเงินมาได้เงินเงินเอาไปเอาไปลงบัญชีเอาไปลง